สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์จ้า ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ เฮ้ยทุกคน ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะ เวลานี้คือเลิศสุดแล้วค่ะ ดึกดึกยิ่งดึกยิ่งดีนะทุกคนนะ ยิ่งดึกยิ่งเลิศ ทุกคนแค่เลขตัวแรกเจก็ขนลุกแล้ว แค่เลขตัวแรกก็ขนลุกแล้ว อยากจะบอก อุ้ยเลขตรงใจเลย เลขตัวแรกอะ ขอให้ปู่เมตตาลูกเพจเจ๊นุ๊กทุกคนด้วยนะคะ นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์เร็วทุกคนขอพร ขอพรนะคะ วันนี้วันดีนะคะ เจ๊นุ๊กจุดธูปขอพ่อปู่ ขอแนวทางรัฐบาลไทยวันที่1 มีนาคม พ.ศ. 2565 นี้ เราจะปังไปด้วยกันค่ะทุกคน เราจะปังไปด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ แค่เลขตัวแรกเจ๊ก็ขนลุกแล้วค่ะ ทุกคนเลขตัวแรกเห็นไหมนะคะ เลขตัวแรกเห็นไหมคะเฮ้ย เฮ้ยทุกคน ขอให้พ่อปู่เมตตาลูกเพจเจ๊นุ๊ก อันนี้คือรัฐบาลไทยแนวทางรัฐบาลไทยของเจ๊นุ๊กนะคะ วัดดวงกันเลยค่ะ วัดดวงกันไปเลยค่ะทุกคน8อะไร8อะไร8อะไร รอตั้งแต่ทุ่มหนึ่งขอโทษค่ะ พอดีว่า ติดธุระนิดนึงนะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ ใครกดแชร์แล้วพิมพ์ว่าเลใครแชร์แล้วพิมพ์ว่าธูปปู่ ใครแชร์แล้วพิมพ์ว่าธูปปู่ ใครแชร์แล้วพิมพ์ว่าธูปปู่ อันนี้พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดจุฬามณีนะคะ เจ๊ไปบูชามาทั้งสององค์คู่กันค่ะนะคะ นะคะ ปางหน้ายักษ์แล้วก็ปางหน้าเทพบุตรนะคะ เจ๊ไปบูชามาสององค์พร้อมกันจากวัดจุฬามณี จากวัดว้าย ดุย ปู จริงเหรอปู ปูให้เลขนี้จริงเหรอ ปู เลขนี้จะมาใช่ไหมคะปู จะมาใช่ไหมคะปู่ ปู่ เฮ้ย และเจ๊นุ๊กจุดนะคะจุด2ดอกนะคะจุดธูป2ดอกนะคะตามที่หมอปลาย นะคะได้บอกนะคะถ้าจุดธูป2ดอก จะถึง ท่านนะคะจะถึงท่านยมแล้วก็พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ทุกคน อุ้ยทุกคน เฮ้ยไม่คิดว่าจะเป็นเลขนี้อ่ะ อุ้ยจะมาไหมนะ ทุกคนเอ้ย แต่อยากจะบอกว่าไม่อั้น ไม่ใช่เลขดัง เลขเนี้ยอันนี้เห็น2ตัวแล้วนะ ไม่ใช่เลขดังค่ะ ไม่ใช่เลขดังมี8เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกดแชร์และพิมพ์ว่าธูปปู่ขอคนละ1แชร์ได้ไหม นะคะปู่จ๋าใครกดไลค์ใครกดแชร์ให้กับปู่วันนี้ ใครกดไลค์ใครกดแชร์ให้กับปู่วันนี้ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภกับปู่ในวันนี้นะคะ ใครกดไลค์ใครกดแชร์ให้กับปู่ท้าวเวสสุวรรณในวันนี้ขอให้คนเหล่านั้นทุกคนมีโชคมีลาภกับปู่นะคะปู่จ๋า ใครที่กดไลค์กดแชร์ให้กับปู่ในวันนี้ ขอให้คนนั้นมีโชคมีลาภกับปู่นะคะ ฝากกดติดตามเพจเจ๊นุ๊กด้วยค่ะ ใครนอนใครง่วงนอนไปนอนก่อนได้นะแม่หนูเข้าใจนะเดี๋ยวหนูยังไงก็ลงให้ในกลุ่ม VIP ใครอยู่กลุ่ม VIP ง่วงแล้วไปนอนก่อนได้เลยเจ๊ลงให้ในกลุ่ม VIP ก่อนค่ะ นะคะกลุ่ม VIP ของเจ๊นะคะใครนอนและใครง่วงไปนอนก่อนได้นะคะต้องขอ 1,500 แชร์จ้ะมาทุกคนจ๋าใครไม่แชร์ขออนุญาตไม่ให้นะธูปยังไม่หมดเลยจ้ะ ขอธูป2ดอกนี้หมดก่อนนะ ขอธูป2ดอกนี้หมดก่อนนะ นะคะบอต้องแบบให้เป็นจิตจาลักษณะเนาะทุกคนเนาะนะคะธูปยังไอ้นี่อยู่เลยค่ะพรกำลังไปถึงพ่อปู่กับ พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตรอธูปหมดก่อนนะคะใครรอได้รอนะแม่นะ นะคะมาขอ 1,500 แชร์ค่ะ 1,500 แชร์ 1,500 แชร์ตอนนี้ 1,100 แชร์ค่ะมาขอคนละ1แชร์มาขออีกคนละ1แชร์ขออีกคนละ1แชร์ใครอยู่ในกลุ่ม VIP เจ๊คือเข้าไปรอที่กลุ่มได้เลยนะคะเจ๊ลงให้ก่อน นะคะ นะคะ หลายคนเมื่อกี้อาจจะเห็นไปละอาจจะเห็นไปละ ขอให้ลูกหมดหนี้จริงๆเลขสวยนะแต่ก็แอบลุ้น แอบลุ้นแอบลุ้น มันก็มายากอยู่ แต่ขอให้มา เพราะว่าเลขนี้แบบ แทบจะไม่เคยออก รัฐบาลเลยอันนี้จริงๆอันนี้พูดเรื่องจริงนะแทบจะไม่เคยออกเลย นะคะแทบจะไม่เคยออก คล้ายๆงวดที่แล้วค่ะ บอกเลยอ่ะพูดตรงๆคล้ายๆงวดที่แล้วคล้ายๆเลขคล้ายงวดที่แล้วเลขคล้ายกับวัดวายโยเลขวัดวายโย อ่ะบอกเงี้ยแหละ ทำไมจุดสองดอกไม่รู้ดิเจ๊เห็น หมอปลายอะค่ะเจ๊ดูใน TikTok แล้วเขาบอกว่าถ้าจุดสองดอกจะถึงพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณมากกว่า แล้วให้ขอตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เจ๊จุดธูปเจ๊ขนลุกมาก แบบตั้งจิตอธิษฐานแบบอย่างแน่วแน่เลยอะ อย่างแน่วแน่จริงๆคือขนลุก เลขคล้ายงวดที่แล้วเลขคล้ายงวดที่แล้ว บอกไว้แค่นี้ว่า มี81แต่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวรอ พูดอ่ะพูดเลยอ่ะไม่ได้แบบไม่ได้กักด้วย นะคะก็คือว่า587เนาะ578 389เนาะ589หรอ3 793ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ ใครจะเอาเลขเน้นเลขอัดกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนะคะอันนี้คือเจ๊แค่วิเคราะห์เล่นๆนะคะเพราะว่าอันนี้คือรัฐบาลออกบ่อยมาก53879นะคะอันนี้คือบ่อยที่สุดนะคะ บ่อยที่สุดอันนี้คือเจ๊คัดมาที่ตัวออกที่บ่อยที่สุดนะแล้วก็คือชอบจริงๆก็คือ378นี่ อันนี้คืออิงเลข3ตัวนะคะ2ตัวไม่ต้องสนใจก็ได้นะคะ2ตัวไม่ต้องสนใจก็ได้ ก็จะเป็น feel แบบว่าประมาณนี้นะแม่เนาะ พูดเลยว่ามี81จบ อ่ะเหมือนงวดที่แล้ว เจ๊บอกขออนุญาตบอก2ตัวก่อนนะอีก1ตัวขออนุญาตลงให้ในกลุ่ม VIP นะคะ ปู่ท้าวเวสต้องไหว้กลางคืนน่ะเห็นไหม ปู่ท้าวเวสต้องไหว้กลางคืนอันนี้แล้ว